สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะจะมาทำน้ำยาซักผ้าอเนกประสงค์นะคะ ดิฉันนางสาวยาดาชัยดีค่ะ
ผมนายกิติเมธเสมาครับ
ดิฉันนางสาวปณิดายินดีหลังค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกมายุนค่ะ
ผมนายปฏิภาณแก้วดวงครับ ผมนายวิพรนวลีครับ ผมนายเจริญรงค์และโทศรีครับ ผมนายวิชัยยงราชครับ ผมนายนวพลการสิงห์ครับ
ไปดูกันเลย
อ่าจบ
และก่อนอื่นเราจะมาแนะนำอุปกรณ์และส่วนผสมที่เราจะใช้ทำกันก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำน้ำใส่ไปในถังนะคะ สิบสามกิโลค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากถังน้ำที่เรานำมาใช้เป็นภาชนะ มีน้ำหนักอยู่แล้วประมาณหนึ่งกิโล ดังนั้นเราเลยต้องใส่น้ำลงไปให้ถึง สิบสี่กิโลครับ
ใส่ผงฟองลงไปครับ
นำผงฟองแช่น้ำทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องกวนหรือคนครับ และหลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดเทรวมลงไปในภาชนะครับ
ผงข้นนะคะ
หัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ตามด้วยขจัดคราบนะครับ นี่ละนี่
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ยี่สิบนาที ตอนนี้นะคะป้าปูก็กำลังทำการคนน้ำยาซักผงผงซักฟอกนะคะ
โอ๊ยทำไมมันร้อนจังเลยบนบน
อย่าวิ่งค่ะ ไม่หญิงเลยอย่าวิ่ง
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
สามมาแล้วครบแล้วหนึ่งนาที
เอ๊ะเสร็จแล้ว
ลงไปครั้งละสองกิโล
ก้อนมันเข้ากันมาเนี่ยเดี๋ยวแป้งสร้างสร้างอะไรก่อน เออเขาเคี่ยให้มันนี่
เราจะเพิ่งเครียดแล้ว
คนเบาๆมันสีเหี้ย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทสีผสมลงไปเลยค่ะ
น้ำหอม
ในส่วนนี้เราก็จะใช้สีน้ำเงินนะฮะ
แล้วก็แล้วก็เติมน้ำหอมลงไป
คน
คนเลยฮะต่อไป
เยี่ยมสลับ
เออใช่ใช่ใช่บอกเลยต้องคน
อุ้ยสวยมาก
น้ำหอมใส่มาเลย
เป็นงานศิลปะ
โป๊ะใส่แป้ง ต่อไป
ใส่เลย
ลำดับถัดไปก็จะใส่
น้ำหอมครับ
งวบ
ใส่ใส่เลย ได้ใบ คนไว้สักพักนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ฟองยุบแล้วเราก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ
โจ
ติดเรา
ไม่อันเนี้ยทายเนี่ยหรือว่าแช่
ได้กระช่างกระช่างมันตอนแรกเขาก็เอาต้นนั้นลาเพราะว่านี่มันแซ่แล้วเขาเห็นแล้วล่ะเขาก็หูแล้ว
แกะแกะอันนี้อันนี้แกะ
ตอน โอ้ย
ระหว่างรอคนแล้วก็รอฟองยุบนะฮะ
เนี่ย
พ่อบอ
พอแล้ว
ยี่สิบโล
บอได้ยี่สิบโลสิบสามโล
เอาเลย
คนไว้สัก
อย่าไปคนอย่าไปคนน้ำไหลขนาดนั้นนะจ๊ะ
เราจะใส่ได้บ่เอาไปใส่กระมัง
ยันไม้นะ